สวัสดีค่ะ ครูพัชพัชรินทร์ราเหม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงา วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ครูจะพาเด็กๆไปฝึกลากเส้น สิบสาม เส้นพื้นฐานกันนะคะ ค่ะแต่เอ๊ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องฝึกลากเส้น สิบสาม เส้นพื้นฐาน ครูมาเฉลยนะคะ ค่ะ ก็คือ สิบสาม เส้นพื้นฐานนะคะ ก็คือเป็นพื้นฐานการเขียนสระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ในภาษาไทยนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆพร้อมจะสนุกไปกับครูไหมคะ พร้อมจะขีดเขียนลีลาแสดงลีลามือไหมคะ ค่ะ ถ้าพร้อมคุณครูขอรบกวนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เตรียมกระดาษดินสอหรือสีนะคะ และสุดและสำคัญก็คือบล็อกนะคะสำหรับฝึก นักสำหรับนักเรียนที่เริ่มฝึกลีลามือการใช้ สิบสาม เส้นพื้นฐานที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กับครูกันเลย เส้นที่หนึ่งจรวดขึ้น เรามาฝึกพร้อมกันนะคะ เริ่มจากจุดด้านล่างและลากขึ้นมาตรงๆค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เส้นที่สอง เส้นน้ำไหล เริ่มจากจุดด้านบนแล้วลากตรงๆมาด้านล่าง เหมือนน้ำที่กำลังไหล เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากจับปากกาตรงจุดไว้ด้านบนและลากลงมาด้านล่างนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เส้นที่สามเป็นเส้นขึ้นเขา ค่ะ เริ่มจากเด็กๆจุดไว้ด้านซ้ายล่างและลากเฉียงขึ้นไปตรงๆเหมือนขึ้นเขา เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มจากเด็กๆจับปากกา และจุดไว้ด้านซ้ายล่าง และลากขึ้นตรงๆเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะ เส้นที่สี่ เส้นนี้เป็นเส้นลงเขานะคะ เด็กๆเริ่มจุดจากทางด้านซ้ายบน และลากลงมาเฉียงเฉียงทางด้านขวาล่างนะคะ ค่ะ เรามาฝึกพร้อมกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กจุดไว้ทางด้านซ้ายบน และลากลงมาตรงๆนะคะ เฉียงเฉียงทางด้านขวาล่าง ค่ะ เส้นที่ห้า เป็นเส้นไม้ลื่นนะคะ เด็กๆเริ่มจุดตั้งแต่ด้านทางขวาด้านบนนะคะ และลากเฉียงลงมาทางด้านซ้ายล่างนะคะ ค่ะ เราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เด็กๆเริ่มจุดจากทางขวาด้านบน และค่อยๆลากเส้นตรงนะคะ ลงมาเฉียงทางด้านซ้ายล่างนะคะ ลองอีกครั้งนะคะ ค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะเส้นที่หกนะคะเป็นเส้นเครื่องบินขึ้นค่ะให้เด็กๆนะคะจุดทางขวาด้านล่างและลากเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะเราไปเริ่มฝึกกันเลยนะคะให้เด็กๆจุดทางขวาด้านล่างและลากเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ ค่ะอีกครั้งนะคะให้เด็กๆจุดทางขวาด้านล่างและลากเฉียงขึ้นไปด้านบนเหมือนเครื่องบินขึ้นค่ะเส้นที่เจ็ดนะคะเป็นเส้นหลังคาบ้านเส้นนี้นะคะมีลักษณะคล้ายหลังคาบ้านเด็กๆต้องเริ่มจุดทางซ้ายและลากเฉียงขึ้นไปด้านบนนะคะและก็ลากลงมาเฉียงเข้ามาด้านเฉียงมาด้านล่างค่ะ ค่ะ ไปเริ่มฝึกกันนะคะเด็กๆเด็กๆจุดทางซ้ายและลากเฉียงขึ้นไปด้านบนและก็ลากเฉียงลงมาด้านล่าง ค่ะเส้นต่อไปนะคะคือเส้นที่แปดเป็นเส้นกบกระโดด ค่ะเส้นนี้มีลักษณะคล้ายครึ่งวงกลมนะคะเด็กๆต้องเริ่มลากจากทางซ้ายและโค้งขึ้นมา ลงมาทางด้านขวานะคะลักษณะคล้ายกบกระโดดค่ะเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะเด็กๆต้องเริ่มจุดจากทางซ้ายและลากโค้งขึ้นมาด้านบนและลงมาทางด้านขวา ค่ะต่อไปเส้นที่เก้านะคะเป็นเส้นบ่อน้ำมันเป็นลักษณะของครึ่งวงกลมหงายค่ะค่ะเด็กๆต้องเริ่มจุดจากทางซ้ายนะคะทางด้านบนซ้ายและลากโค้งลงมาด้านล่างนะคะเป็นในลักษณะครึ่งวงกลมนะคะค่ะเราไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะเด็กๆต้องเริ่มลากจุดจากทางซ้ายและลากลงมาด้านล่างและก็โค้งขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเส้นที่สิบนะคะเส้นที่สิบเป็นเส้นยิงธนูค่ะเส้นนี้เป็นเส้นแนวนอนนะคะเด็กๆต้องเริ่มจุดจากทางขวาและลากมาเป็นเส้นแนวนอนตรงๆมาทางด้านซ้ายค่ะค่ะเราไปฝึกกันนะคะค่ะเด็กๆเริ่มจุดจากทางขวาและลากเส้นแนวนอนมาตรงๆนะคะไปทางซ้ายค่ะ ค่ะอีกครั้งนะคะเด็กๆต้องเริ่มจุดจากทางขวาและลากเส้นแนวนอนมาตรงๆไปทางซ้ายค่ะ ค่ะเส้นที่สิบเอ็ดเป็นเส้นยิงปืนให้เด็กๆเริ่มจากทางซ้ายและลากเส้นแนวนอนตรงๆมาทางด้านขวาค่ะเราไปฝึกพร้อมกันนะคะให้เด็กๆเริ่มจุดจากทางด้านซ้ายและลากเส้นแนวนอนมาทางด้านขวาค่ะ ค่ะอีกครั้งนะคะเริ่มจุดจากทางซ้ายลากเส้นแนวนอนมาทางด้านขวานะคะค่ะเยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะต่อไปเส้นที่สิบสองนะคะเป็นเส้นลูกบอลหมุนค่ะเส้นนี้นะคะมีลักษณะคล้ายวงกลมค่ะ ค่ะโดยให้เด็กๆนะคะเริ่มฝึกจากเริ่มจุดจากทางซ้ายและโค้งเป็นรูปวงกลมมาทางด้านขวาค่ะเราไปเริ่มฝึกกันนะคะเด็กๆเริ่มจุดจากทางด้านซ้ายและไปโค้งเป็นวงกลมมาทางด้านขวาค่ะ ค่ะ ส่วนเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่ สิบสาม เป็นเส้นวงล้อ ให้เด็กๆนะคะ เริ่มจุดจากทางด้านขวาและโค้งเป็นวงกลมมาทางด้านซ้ายค่ะ เราไปฝึกกันนะคะ ให้เด็กๆเริ่มจุดจากทางด้านขวาและลากโค้งเป็นวงกลมมาทางด้านซ้ายค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะการฝึกลากเส้น สิบสาม เส้นพื้นฐานกับครูพัชก็จบไปแล้วนะคะค่ะการฝึกลากเส้น สิบสาม เส้นพื้นฐานนี้นะคะทำให้เด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะและยังฝึกพัฒนาการทางด้านทักษะทางด้านสติปัญญาด้วยนะคะค่ะและคุณครูนะคะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปเด็กๆทำกิจกรรมนะคะส่งมาให้คุณครูดูฝีไม้ลายมือของเด็กๆด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ